สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สบายดีพี่น้องสุขุสุคนเนาะไอเอ FC ทั้งหลายมื้อนี้น้องนุ่นกะยังอยู่ที่อำเภอวาริชภูมิเนาะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงแล้งละเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งว่ามื้อนี้คุณน้าเฮานี่เฮ็ดแนวกินอีหยังปันกินเนาะได้ยินว่าแกงเห็ดกับสิเฮ็ดก้อยหอยว่าซั่นเดี๋ยวลุงจะพาไปติดตามสูตรของสาวผู้ไทยวาริชเลยค่ะมื้อนี้เดี๋ยวเข้าโคกับนานๆเนาะเดี๋ยวเพิ่นเบิ่งเพิ่นเฮ็ดค่ะว่ามื้อนี้เพิ่นจะเฮ็ดเมนูหยังมีวิธีการจังไดแน่เนาะแต่นุ่นอยู่หลังบ้านค่ะยังอยู่บ้านคุณย่าอยู่เนาะช่วงนี้ก็เป็นทรงคำได้เดี๋ยวทาติดตามค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยว่ามีเมนูหยังแน่มื้อนี้ อันนี้เน็ตหยังอันนี้
ก้อยหอยนี่นะ
อ๋ออันนี้จะก้อยหอยค่ะอันนี้ก้อยหอยเชอรี่นี่ค่ะเอ็ดสองเมนูค่ะแรงมื้อนี้เนาะอยู่อำเภอวาริชค่ะมื้อนี้ยังอยู่บ้านคุณยายอยู่ อันนี้นั่นเอ็ดแกงเฮ็ดอีหยังค่ะอันนี้
เฮ็ดกอ
ฮะ
เฮ็ดกอ
เห็ดก่อ
กอเฮ็ดน้ำหมากอะนะ
อ๋อ เห็ดก่อเห็ดน้ำมากว่าซั่นไผเคยกินบ่น้อนี่ หายากบ่นั่น
หายากหายากปีนี้มันบ่ค่อยออก
นี่หาเก่งอะเด้อนี่
ปีนี้มันบ่ค่อยมีฝนบ่ค่อยดี
<laughs> ฝนไม่ค่อยดีก็เลยหาเห็ดยากเนาะนี่
มันบ่ค่อยออก
ไม่ค่อยออกค่ะนี่ เดี๋ยวถ้าเฮ็ดหลายๆเนาะเดี๋ยวถ้าติดตามเดี๋ยวน้องนุ่นจะไปหาเฮ็ดกับนันๆเนาะนี่แต่ว่าจะยามเลย <laughs> เดี๋ยวถ้าเฮ็ดหลายก่อนค่ะนี่เดี๋ยวเราจะเบิ่งวิธีการเฮ็ดแกงเห็ดกับก้อยหอยนี่สูตรของสาวผู้ไทยก็ว่าได้นะนี่เดี๋ยวถ้าติดตามเด้อนี่ เคงมันนี่จะมีผักอีเลิศเนาะแม่นบ่แล้วก็ผัก
ให้เลิศให้ตู้
อีตู้แล้วก็
แล้วกันผักติ้ว
ผักติ้วค่ะนี่
รอให้มันเดือดไปก่อนแล้วก็มาใส่
อันนี้คือผักอีเลิศเนาะอันนี้ผักอีเลิศค่ะอันนี้ ผักติ้วเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้กับผักอีตู้เนาะอันนี้หรือว่าใบแมงลักเอา <laughs> นี่ค่ะหรือว่าใบแมงลักนี่ค่ะนี่ ใส่ในแกงเห็ดจะมีประมาณคำนี้ อันนี้ก็จะเป็นมะพริกที่ตำที่จะใส่ใน ใส่แล้วค่ะเรียบร้อยนี่มีได้เอ็ดเผ็ดไปเลยค่ะเดี๋ยวเราติดตาม นี่ลวกแล้วค่ะหอยต้องเอ็ดทำความสะอาดจับเจือเนาะนั่นๆแม่นบ่
คั่ นเกลือคั่นมะนาว
คั้นเกลือคั้นมะนาว
แล้วก็มาลวก
แล้วก็ลวก
น้ำร้อน
นี่ค่ะจะมีต้นหอมแล้วก็มีมะนาวที่บีบไว้ นี่ใส่ผักแล้ว นี่ใครเคยกินหม้อเห็ดอันนี้น้องนุ่นนี่มีเคยกินเห็ดอันนี้ มันแซ่บบ่นั่นเห็ดอันนี้ ผู้ใดมักอยู่บ่เนาะคอมเมนต์มาได้เด้อนี่ นั่นๆใส่หยังในเครื่องปรุง
ก็มีนให้เลิศนี่ผักติ้ว
ไปกินเลือดบักตี้
ส้ม แล้วก็อัน โอ้จะหน่อยให้มันรสมันออกใส่ชูรสใส่ปลาแดกหน่อยละใส่เกลือ
แม่ ใส่เกลือสำนีเนาะน้ำตาลในใส่บ่
บ่ได้ใส่
บ่เนาะมีแม่นแนวมันเนาะ <laughs> นี่ค่ะมีได้ใส่เด้อแกงเห็ดมีใส่น้ำตาล ใส่เกลือ เลยอยากกินน้ำมาเนาะนี่นี่เอ็นต้องกินดีค่ะ <laughs> นี่แล้วแล้ว
ใส่ถุงลงไปเลย
นี่
นี่โอ้เป็นแซ่บ
แกงเห็ดน้ำหมากหรือเห็ดดินนะจ๊ะเห็ดดินเห็ดกอบางคนก็เอิ้นเห็ดกอนี่ดอกน้อยๆมัน
เห็ดน้ำหมาก อ๋อเห็ด นี่น้องนุ่นไม่เคยกินจักเห็ดเลย <laughs> นี่โอ้แต่แซ่บเนาะผู้ใดเคยกินหม้อนี่คอมเมนต์มาเลยเด้อนี่
อาหารพื้นบ้านแซ่บ
สูตรสาวผู้ไทยก็เอ็ดประมาณนี้ค่ะพี่ นี่เดี๋ยวเราทาเบิงเมนูต่อไปก็คือก้อยหอยเนาะเดี๋ยวจะไปเบิง นี่ใส่ข้าวโพดค่ะหอยเฮาลุแล้วแล้ว เอาเผ็ดก็ใส่แล้วแต่ผู้มักเผ็ดมักมีเผ็ดเนาะนี่ก็จะใส่ประมาณนี้ค่ะ
อืม
ใส่มะนาว
มะนาวกับที่เก็บมานั่นแหละจ้ะ
เกลือจักหน่อย น้ำปลา
ชูรสเจสันนี่บ่
เจ้าน้ำปลาร้าหน่อยหน่อยนึง อันนี้
ได้ละ
นี่น้ำปลาแดกอยู่นะลูก ทำไม
ปลาแดกตรอนปลาแดกตรอน
นี่โอ้ใส่น้ำ
นัวๆ
จักหน่อยพอนู
กินปลาแดกนี่ไกลขนาดเจ้า
<laughs> บ่ได้กินน้ำอยู่บ่เนาะนี่ค่ะ
ชีวิตขาดปลาแดกไม่ได้
ใส่หอม นี่ก้อยหอยก็เท่านี้เนาะเครื่องเคียงก็มีผักมีหยังแล้วแต่ผู้มักนะคะนี่ก้อยหอยก็เอ็ดง่ายประมาณเท่านี้เลยแล้วแล้วค่ะ มานี่เมนูเฮาก็แล้วแล้วเนาะมีแกงเห็ดกับก้อยหอยอันนี้เห็ดอีหยังไอ้จอย
เห็ดดินหรือเห็ดกอหรือเห็ดแดง
น้องนุ่นไม่เคยกินจากเห็ดเลยที่ <laughs> ว่ามาอันนี้เนาะกินไม่เป็นค่ะเดี๋ยวมื้อนี้จะ
หากินยากยากเด้อ
หากินยากหายากพร้อมนั่นบอกยามนี้ไม่ค่อยมีค่ะ
นี่
มากินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆข้าวแรงมากินน้ำเด้อผู้ใดได้เบิ่งตอนเช้าตอนสายตอนเที่ยงตอนแรกกลับมากินน้ำกันเด้อค่ะเดี๋ยวน้องนุ่นกินเพิ่มเราก็ไปจอย <laughs> มาค่ะมาค่ะ นี่น้องนุ่นเดี๋ยวขอซิมก้อยหอยก่อนนี่ของมักเลยหอยเชอรี่เนาะ แซ่บค่ะ
แซ่บจากอาหารบ้านๆ
ปั้นน้อยๆนะไม่ได้กินปั้นหลาย ซิมแกงเห็ดกันว่าเห็ดตัวเลยดี อันนี้คือเห็ดอย่างไรจอย
เห็ดดินเหมือนกัน
อันนี้คือเห็ดดินค่ะ นี่เดี๋ยวนุ่นจะซิมแบบมึง
เห็ดดินมันจะเป็นดอกสีแดงๆแต่ตอนมันยังบ่สุก
สุกแล้วก็จะเป็นสี น้ำตาลสีเทาๆมนๆหน่อย
อีสานบ้านเฮาของกินเยอะเยอะ ไม่ได้ซื้อจ้ะหาเอา
หาเก่งไอ้จอยนี่หาเก่งมากกับนั่นเนาะหากินเก่งหาเฮ็ดหากบหาอย่างเนาะ
กินกะเก่งพร้อมจ้ะแต่ก็ยังจ่อยเยอะ
<laughs> แต่เรารู้ได้กินเก่งนะแต่หาไม่เป็น เดี๋ยวต้องถ้าติดตามอาจจะมีคลิปไปหาของกินก็ไปจอยเดี๋ยวต้องหาติดตามเนอะ <laughs> FC หลายคนเนาะอยากให้นุ้นไปหาอย่างก็จอยสามารถคอมเมนต์ได้จอยก็ลุยคือจังคือกันจากกับเอปินเลยเนาะบุรีจากเอปินเนาะ ลุยคือกันค่ะอันนี้ตัวน้อยๆแต่บนสายลุยค่ะเดี๋ยวถ้าติดตามได้ยังให้ทำนุ้นไปอย่างก็ไปจอยกับสามารถคอมเมนต์ได้เด้อ
แซ่บจ้ะกินเผื่ออยู่เด้อ
<laughs> กินเพลินเลยว่าจะซิมปั่นจะให้คำสองคำเนาะเดี๋ยวนี้คำสุดท้ายได้เดี๋ยวซิมปั่นบางอีกจากเห็ดก่อน
นี่
นี่ค่ะ ไปรีบเข้าแล้วเด้อพอแล้วเด้อ <laughs> แซ่บค่ะแซ่บ วันนี้ก็จะคอตัวแล้วเดี๋ยว เราต้องเอาพระเข้าเนาะสู้หาสู้ยายกินค่ะ มาวาริดเขาก็หาข้าวสู้ยายกินค่ะ วันนี้ยกพระเข้าไปปั่นยายกินเนาะ โอเคค่ะถ้าผู้ใดมาคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้นำเด้ออยากให้รุ้นเอ็กคินอย่างกะสามารถคอมเมนต์ได้เลยที่ทางใต้คลิปเนาะคลิปต่อไปกะถ้าติดตามว่านุ้นจะไปเอ็ดอีหยังรีวิวอีหยังหรือพาไปเที่ยวอยู่ไสเนาะค่ะถ้าติดตามได้เด้อสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะก็ก่อนที่จะไปนุ่นก็จะขออวยพรก่อนในคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะห่างไกลจากโควิดนะคะก็ออกจากเหือนไกลลืมใส่แมสแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์นำเด้อไปแล้วเด้อบ๊ายบายค่ะ นี่ค่ะ
สบายดี